แพท ณปภาอัดคลิปเล่าเรื่องราวที่รอคอยมานาน ได้เกิดขึ้นแล้วแบบฉ่ำๆ นับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับสาวแพท ณปภาและครอบครัวหลังจากที่อดีตสามีเบนซ์ เรซซิ่งนั้นได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำแล้ว สาวแพทนั้นก็ได้โพสต์ภาพพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกในรอบหลายปี ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งทำเอาคนบันเทิงและแฟนคลับเนี่ยแห่เข้ามาแสดงความยินดีกันจำนวนมากเลยล่ะค่ะ และล่าสุดสาวแพทนั้นก็ได้อัดคลิปลงใน ไอ จี อีกครั้ง เป็นการเล่าเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อหลังจากที่เธอนั้นไปดูดวงมา โดยที่เธอนั้นได้เช็คดวงล่าสุดไพ่ขึ้นออกมาว่าดีมาก มีการทำนายว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องดีเกิดขึ้น หลังจากที่ราหูย้าย สิ่งที่เรารอคอยทุกอย่างมันจะคลี่คลาย และจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้น สิ่งที่น่ายินดีตอนนี้มีสิ่งเดียวที่เรารอคอยมานานหลายปี แล้วมันเกิดขึ้นแล้ว มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้แล้ว ตามที่ทุกคนเห็นข่าว ทุกอย่างเกิดขึ้นตามที่ไพ่บอกจริงๆ เรื่องที่เรียนรู้เริ่มต้นใหม่ที่เกิดขึ้นท่ามกลางชาวเน็ตและคนบันเทิงเนี่ยก็แห่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับแม่จำนวนมากกันเลยทีเดียวค่ะ ยังไงก็ร่วมแสดงความยินดีกับครอบครัวของคุณแพทและคุณเบนด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ